สวัสดีครับนักเรียน ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาประวัติศาสตร์ป สอง วันนี้นะครับ นักเรียนจะได้เรียนรู้เรื่องราวที่น่าสนใจเช่นเคย ซึ่งเป็นเรื่องราวที่อยู่ใกล้ตัวนักเรียนมาอย่างมากเลยนะครับ วันนี้คุณครูบีกับครูเกตจะมานำเสนอเรื่องอะไร ว่าแต่นักเรียนรู้ไหมครับว่า เวลาเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นอย่างมากในชีวิตของเรา ฉะนั้นนะครับ วันนี้เราจะได้เรียนรู้เรื่องวิธีการเรียงลำดับของเวลาเหตุการณ์ในชีวิตประจำวันของเรากัน อยากรู้แล้วใช่ไหม อ่า มาดูกันเลยนะครับ เรื่องที่หนึ่งนะครับ เรื่องของช่วงเวลาและการเรียงลำดับเหตุการณ์นะครับ อ่าเขาบอกว่าช่วงเวลาเนี่ยจะแบ่งได้เป็นดังนี้นะครับ ก็จะมีคำว่าอดีต ปัจจุบัน อนาคต ซึ่งมันจะนำมาใช้ในการบอกช่วงเวลาและก็แสดงถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะอย่างภาพนะครับก็จะมีเหตุการณ์ช่วงเวลาของแต่ละวันละวันที่ผ่านไปถูกไหมครับ นักเรียนก็จะได้เจอว่าช่วงเวลาเนี่ยมันก็คือเรื่องของการบอกถึงเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งนะครับ จนถึงที่สิ้นสุดของเหตุการณ์นั้นนะครับ แต่เนื่องจากเวลาเนี่ยมันผ่านไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราไม่มีคำคำที่มากำหนดว่าเราจะบอกถึงเหตุการณ์นั้นยังไง มันก็จะยากถูกไหมครับ เราก็เลยมีวิธีการแบ่งช่วงเวลาแบบกว้างๆไว้ดังนี้นะครับ อันแรกนะครับเขาจะบอกว่า อดีต อดีตอ่านว่าอดีตนะครับ หมายถึงช่วงเวลาที่ผ่านไปแล้ว เช่น วานนี้ เดือนก่อน ปีก่อน อ่าซึ่งนักเรียนก็จะได้เคยได้ยินผ่านหูมาอาจจะคุยกับคุณพ่อคุณแม่ คุณครูคุณเพื่อนนะครับ มามากมายนะอาจจะเป็นคำที่นักเรียนคุ้นเคยคำต่อไป เช่นคำว่า ปัจจุบัน อ่านว่า ปัจจุบัน หมายถึงช่วงเวลาที่กำลังเป็นอยู่ในขณะนี้นะครับ เช่น วันนี้ เดือนนี้ ปีนี้ ซึ่งคำว่าปัจจุบันเนี่ยนะครับ ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ตอนนี้นั่นเอง เหมือนที่นักเรียนกำลังนั่งเรียนคลิปวิดีโอวิชาประวัติศาสตร์ของเราอยู่ตอนนี้นะครับคำต่อไปคือคำว่า อนาคต อ่านว่า อนาคต อีกครั้งนะครับ อนาคต หมายถึง ช่วงเวลาที่ยังมาไม่ถึง เช่น พรุ่งนี้ เดือนหน้า ปีหน้า จากสามคำที่นักเรียนได้ยินไปนะครับ อดีต ปัจจุบัน และอนาคต ใช้ในการบอกช่วงเวลาแบบกว้างๆ ที่จะทำให้นักเรียนได้เห็นว่า เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น ผ่านไปแล้ว หรือขณะนี้มันคืออะไรนะครับ ตัวอย่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น อ่าคุณครูเคยเป็นเด็กมาครูก็จะมีคำถามที่เพื่อนชอบถามกันตลกๆว่า ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันอ่าซึ่งไม่สามารถบอกได้นะครับเป็นปัญหาโลกแตกแต่เราต้องมาตอบปัญหาตรงนี้ให้ได้ก่อนนะครับ ตัวอย่างตรงนี้นะครับก็คือเช่น นักเรียนจะเจอคำว่าไข่ใช่ไหมครับอ่าไข่นักเรียนชอบทานกันอยู่แล้ว ลูกไก่ อ่าแล้วก็ไก่ที่โตเต็มวัยตรงนี้ ซึ่ง การบอกลำดับเวลาเห็นจากภาพนี้ก็จะพอนึกออกใช่ไหมครับ เขาบอกว่า ในอดีต แม่ไก่เนี่ยที่จะมาเป็นแม่ไก่ได้นะครับ จนปัจจุบันเนี้ย ก็ได้เกิดมาจากไข่ถูกไหมครับ นะเกิดจากไข่ จากไข่ออกมาก็จะเป็นลูกไก่ เมื่อลูกไก่นั้นเจริญเติบโตนะครับเป็นไก่โตเต็มวัยก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้นะครับก็จะต้องอาศัยช่วงเวลานะครับที่ผ่านมานะครับจนถึงปัจจุบัน และอนาคตก็จะดูกันอีกทีว่าจะเป็น เค เอฟ ซี ของเราหรือเปล่านะครับ ตัวอย่างนะครับ ในชีวิตประจำวันนักเรียนเนี่ยมีการบอกเวลาบอกเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากมายนะครับตัวอย่างเช่น เขาพูดว่า เมื่อวานนี้ ฉันและครอบครัวไปทำบุญที่วัด อ่าจากภาพเห็นไหมครับ เมื่อวานนี้ ฉันและครอบครัวไปทำบุญที่วัด อ่านักเรียนคิดว่าคำนี้หมายถึงอะไรครับ เก่งมากครับนักเรียนคำนี้หมายถึงอดีตนั่นเองนะครับซึ่งใช้บอกเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้วมาดูตัวอย่างต่อไปนะครับ วันนี้วันนี้นะครับจากภาพวันนี้ฉันไปสวนสาธารณะคำนี้อ่านว่าสวนสาธารณะอีกครั้งนะครับ สวนสาธารณะ กับแม่เออ วันนี้ คำว่าวันนี้หมายถึงอะไรครับนักเรียน วันนี้ก็คือ ปัจจุบันนั่นเองอ่าสิ่งที่เกิดขึ้นในขณะนี้เวลานี้หรือวันนี้เขาเรียกว่าปัจจุบันนะครับ มาดูตัวอย่างอีกต่อไปนะครับ เขาบอกว่า พรุ่งนี้ ฉันต้องไปโรงเรียน นักเรียนคงจะดีใจแน่เลยว่าจะได้ไปเจอเพื่อนๆแล้ว พรุ่งนี้ฉันต้องไปโรงเรียน ดังนั้นคำว่าพรุ่งนี้ฉันต้องไปโรงเรียน หมายถึงอะไรครับนักเรียน เก่งมากครับนักเรียน คำว่าพรุ่งนี้หมายถึง อนาคตนั่นเอง เก่งมากครับผมอ่า คำที่บอกช่วงเวลานะครับ ก็จะบอกได้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ก็จะมีลำดับเวลาที่เราจะต้องทำความเข้าใจนะครับ ดังนั้นคุณครูมีแผนผังที่จะแสดง คำระบุเวลาแสดงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ง่ายๆให้นักเรียนได้ดูนะครับ ตั้งแต่คำแรกก็คือคำว่าอดีต ถ้าพูดถึงอดีตก็จะมีคำว่า ปีที่แล้ว เดือนที่แล้ว เมื่อวานนี้ ส่วนคำว่าปัจจุบัน นะครับ ก็จะมีคำว่า ปีนี้ เดือนนี้ วันนี้ และ อนาคตก็จะมีคำว่า ปีหน้า เดือนหน้า หรือพรุ่งนี้ นะครับ ซึ่งเป็นคำที่บอกเหตุการณ์อย่างกว้างๆนะครับ ที่ให้นักเรียนสามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันของนักเรียนได้ ต่อไปนะครับเดี๋ยวนักเรียนจะได้มาดูคลิป วิดีโอเพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของเหตุการณ์เวลาช่วงเวลาของเรานะครับ เดี๋ยวเรียนไปดูกันเลยนะครับ บาย
น้องๆเข้าใจความหมายของคำว่าอดีต ปัจจุบัน และอนาคตกันไหมครับ ลองช่วยกันบอกหน่อยนะครับว่า ตามความเข้าใจของน้องๆ ความหมายของอดีต ปัจจุบัน และอนาคต มีความหมายอย่างไร
คำว่า อดีต ก็หมายถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาแล้ว และได้ผ่านพ้นไปแล้ว ซึ่งคำที่ใช้บอกเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นไปแล้วว่าเป็นอดีตคือ เมื่อวานนี้ อาทิตย์ที่แล้ว เดือนก่อน เป็นต้นครับ อย่างเช่นตัวอย่างนี้นะครับ เดือนก่อนเป็นวันเกิดของเพลิน อายุครบแปดขวบ อาทิตย์ที่แล้วพลอยไปว่ายน้ำกับเพื่อนๆครับ
ส่วนคำว่าปัจจุบันก็หมายถึงเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ตอนนี้ เป็นเหตุการณ์ที่เรากำลังประสบอยู่ ดำเนินอยู่ มีคำที่ใช้บอกเหตุการณ์ต่างๆที่กำลังเกิดขึ้น แสดงถึงความเป็นปัจจุบัน ก็คือ วันนี้ สัปดาห์นี้ เดือนนี้ ขณะนี้ เป็นต้นครับ ตัวอย่างเช่น วันนี้มีกิจกรรมเข้าค่ายในโรงเรียน ตอนนี้จินดาเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สองเป็นต้น
และคำว่าอนาคตก็หมายถึงเหตุการณ์ที่ยังไม่เกิดขึ้น เหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในเวลาต่อไป ซึ่งก็มีคำที่บอกถึงเหตุการณ์ในอนาคตคือ พรุ่งนี้ สัปดาห์หน้า เดือนหน้า เป็นต้นครับ มาดูตัวอย่างกันนะครับ คือ พรุ่งนี้โรงเรียนหยุด เต้ยคิดว่าจะไปซื้อหนังสือที่ห้างสรรพสินค้ากับคุณแม่ ปีหน้าจินดาจะเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สามครับ
เล่าสู่กันฟัง
พักมาทำกิจกรรมกันก่อนนะครับ ให้น้องๆบอกเหตุการณ์ในอดีต ปัจจุบัน และอนาคต มาคนละหนึ่งเหตุการณ์ ลองยกตัวอย่างในชีวิตประจำวันของตัวเองกันมานะครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับ เรามีการใช้คำบอกช่วงเวลากันอยู่เสมอเลยใช่ไหมครับ ทั้งคำว่า วันนี้ พรุ่งนี้ เดือนที่แล้ว เดือนนี้ เดือนหน้า นั่นก็เพื่อที่จะแสดงให้เห็นว่าเหตุการณ์ที่เรากำลังกล่าวถึงนั้น เป็นเหตุการณ์ในอดีต ในปัจจุบัน หรือว่าในอนาคตนั่นเองครับที่บ้านของเต้ย วันนี้เต้ยนั่งดูโทรทัศน์กับพ่อและแม่
เดี๋ยวรายการนี้จบแล้วไปนอนได้แล้วนะ พรุ่งนี้จะตื่นสายนะ
ครับแม่อ้าวเต้ยมาแล้วเหรอ ทำไมวันนี้มาสายจังอะ
หน้าตาเธอก็ดูเหมือนยังไม่ตื่นเลย
เมื่อคืนเรามัวแต่ดูโทรทัศน์น่ะ ก็เลยเข้านอนดึกเลย ตอนเช้าก็ตื่นสายอีก วันนี้เลยมาโรงเรียนสายเลย
มาโรงเรียนสายก็เพราะว่าตื่นสายนั่นเอง ว่าแล้วเชียว
อืม มาสายอายเพื่อนเลย เดี๋ยววันนี้เราจะเข้านอนเร็วๆ พรุ่งนี้จะได้ไม่ตื่นสาย แล้วก็จะได้ไม่มาโรงเรียนสายอีก พรุ่งนี้นายอย่ามาสายอีกนะเต้ย แน่นอน พรุ่งนี้เราจะมาแต่เช้าเลยล่ะน้องๆเห็นไหมครับ ว่าทั้งพัด พลอย เต้ย และคุณแม่ ต่างก็ใช้คำแสดงช่วงเวลาทั้งนั้นเลย ทั้งคำว่า เมื่อวาน วันนี้ พรุ่งนี้
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนข้อไหนกันแน่
เมื่อตอบคำถามครบทุกข้อเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็ได้เวลามาตรวจสอบคำตอบที่ถูกต้องกันครับ ข้อหนึ่ง คำใดที่แสดงถึงเหตุการณ์ที่เกิดไปแล้ว คำตอบที่ถูกต้องคือ เมื่อวานนี้ เพราะเมื่อวานนี้ก็คือ วันที่ผ่านมาแล้วหนึ่งวัน ซึ่งแสดงถึงความเป็นอดีตเป็นเหตุการณ์ที่ผ่านไปแล้วครับ ข้อสอง คำใดที่แสดงถึงเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้น คำตอบคือ วันนี้ เพราะวันนี้ก็คือเหตุการณ์ที่กำลังดำเนินอยู่ในปัจจุบันกำลังเกิดขึ้นนะครับ ข้อสาม ตอนนี้แม่ไม่อยู่บ้าน เหตุการณ์นี้แสดงถึงช่วงเวลาใด คำตอบคือ ปัจจุบัน เนื่องจากตอนนี้หมายถึงเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นครับ ข้อสี่ โรงเรียนปิดเทอมเมื่อเดือนก่อน เหตุการณ์นี้แสดงถึงช่วงเวลาใด คำตอบคือ อดีต เนื่องจากอดีตหมายถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไปแล้ว โรงเรียนปิดเทอมเมื่อเดือนก่อนก็แสดงว่าโรงเรียนปิดเทอมไปแล้วครับ น้องๆครับ คำที่แสดงช่วงเวลาในอดีต ปัจจุบัน และอนาคตนั้นมีอยู่มากมายหลากหลายคำนั้น ก็เพราะว่าในชีวิตของเราจะต้องเจอกับเหตุการณ์ทั้งที่เกิดขึ้นไปแล้ว เหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้น เหตุการณ์ที่ยังไม่เกิดขึ้น การนำคำที่แสดงช่วงเวลาอย่างเช่น วันนี้ พรุ่งนี้ มะรืนนี้มาใช้ ก็จะทำให้เราสามารถระบุเวลาต่างๆได้ชัดเจนมากขึ้นนั่นเองนะครับ และเมื่อน้องๆจะนำมาใช้ ก็ต้องใช้ให้ถูกต้องเหมาะสมด้วยนะครับ
อ่ากลับมาตรงนี้นะครับ หลังจากที่นักเรียนได้เข้าไปดูแล้วว่า มีการนำเสนอว่าจากสื่อนะครับ นักเรียนจะคงจะพอมีความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของการแบ่งช่วงเวลาได้มากขึ้นแล้วนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวนักเรียนมา อาลองทดสอบดูนะครับว่าตัวเองมีความเข้าใจแค่ไหนไปเลยครับ ข้อที่หนึ่งคำถามบอกว่า ข้อใดกล่าวถึงช่วงเวลาในอนาคต ช่วงเวลาในอนาคตนะครับ มีตัวเลือกหนึ่งเวลาที่เกิดขึ้นในขณะนี้ ตัวเลือกที่สองเวลาที่ผ่านมาแล้ว ตัวเลือกที่สามเวลาที่ยังมาไม่ถึง อ่าคิดหน่อยครับ ติ๊กตอก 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 อ่าเก่งมากครับคำตอบคือข้อที่สาม ก็คือเวลาที่ยังมาไม่ถึงนะครับ ความหมายก็คือว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอนาคตยังไม่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับ มาดูข้อต่อไป ข้อที่สอง ข้อใดเป็นช่วงเวลาปัจจุบัน ตัวเลือกที่หนึ่ง พรุ่งนี้ ตัวเลือกที่สอง ขณะนี้ ตัวเลือกที่สาม ปีที่แล้ว ติ๊กตอก ติ๊กตอก คำตอบคือ คำตอบคือข้อที่สองนะครับ ก็คือขณะนี้ อ่า ขณะนี้ใช้เกี่ยวกับเรื่องของคำว่าปัจจุบันนั่นเองนะครับ เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในขณะนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นปัจจุบัน ข้อที่สาม ถามว่าถ้าปีที่แล้วพี่ฉันเรียนอยู่ชั้นป สี่ คิดตามนะครับ ถ้าปีที่แล้วพี่ฉันเรียนอยู่ชั้นป สี่ ข้อใดกล่าวถูกต้อง ตัวเลือกที่หนึ่ง ปีนี้พี่ฉันเรียนอยู่ป สอง ตัวเลือกที่สอง ปีนี้พี่ฉันเรียนอยู่ชั้นป สาม ตัวเลือกที่สาม ปีหน้าพี่ฉันเรียนอยู่ชั้นป หก คำตอบได้ถูกต้องนะครับ เก่งมากครับนักเรียน เฉลยเป็นข้อที่สาม เขาบอกว่า ปีหน้าพี่ฉันต้องเรียนอยู่ชั้นป หก เพราะว่าอะไรครับนักเรียน เพราะว่าปีที่แล้วหมายถึงสิ่งที่เป็นอดีตใช่ไหม ปีที่แล้วอยู่ป สี่ ใช่ไหมครับ ดังนั้นปัจจุบันพี่ของฉันก็ต้องอยู่ที่ป ห้า เรียนอยู่ป ห้า และในปีหน้าพี่ฉันก็ต้องขึ้นชั้นป หก นั่นเอง เก่งมากครับนักเรียน มาดูข้อต่อไปนะครับ ข้อที่สี่ถามว่าถ้าพรุ่งนี้เป็นวันจันทร์ ข้อใดกล่าวถูกต้อง หนึ่ง เมื่อวานฉันไม่ได้ไปโรงเรียน สอง วันนี้ฉันต้องการส่งการบ้านครู สาม วันนี้ฉันจะต้องไปโรงเรียน ติ๊กตอก ติ๊กตอก ตอบอะไรครับ คำตอบคือ ตึง เก่งมากครับนักเรียน คำตอบก็คือ เมื่อวานนี้ฉันไม่ได้ไปโรงเรียน เพราะอะไร เพราะว่าเมื่อวานเป็นวันอะไรครับนักเรียน เมื่อวานเป็นวันเสาร์นั่นเองใช่ไหมครับ เพราะว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์และพรุ่งนี้เป็นวันจันทร์ อ่า โอเค ข้อต่อไปนะครับ ข้อสุดท้ายแล้วนักเรียนช่วยกันหน่อยนะ ข้อที่ห้า ถามว่าถ้าฉันเกิดเดือนตุลาคม เดือนหน้าฉันจะมีอายุแปดขวบ ข้อใดกล่าวถูกต้อง หนึ่ง เดือนนี้เป็นเดือนกันยายน สอง เดือนนี้เป็นเดือนพฤศจิกายน สาม เดือนที่ผ่านมาเป็นเดือนตุลาคม อ่า ครูให้เวลาคิดนะครับ คิดออกไหมเอ่ย โอเคเก่งมากครับนักเรียนคำตอบคือ ข้อที่หนึ่ง เดือนนี้เป็นเดือนกันยายนนั่นเองเพราะอะไรครับเพราะเดือนหน้าคือเดือนตุลาคมนักเรียนไล่เดือนถูกไหมครับกันยาตุลาพฤศจิกาธันวาเดือนหน้าเป็นเดือนตุลาคม ดังนั้นเดือนนี้เป็นเดือนกันยายนก็ต้อง เป็น คำตอบข้อที่หนึ่งครับผม เป็นยังไงกันบ้าง จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้ อ่าเดี๋ยวคุณครูนะครับจะมีใบงานให้นักเรียนนะครับได้ อ่าไป ทบทวนนะครับเพื่อจะได้ทำความเข้าใจซึ่งถ้าผู้ปกครองท่านใดสามารถปริ้นออกมาได้นะครับก็ปริ้นออกมาทำได้เลยหรือใครไม่สะดวกก็สามารถเขียนคำตอบลงมาในสมุดได้เลยนะครับแล้วก็นำมาส่งคุณครูในวันเปิดเทอม นะครับที่เราจะพบกันนะครับ ถ้า ไม่มีอะไรแล้วนะครับวันนี้คุณครูขออนุญาตลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ถ้ามีโอกาสครั้งหน้า สวัสดีครับบ๊ายบาย
It's the motherfucking D O double G.